สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผม Nitipoom นวรัตน์และก็ทีมงานเปิดเลนส์ส่องโลกครับ ในรายการทางสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามแห่งนี้ครับ แล้วก็ในสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับผมและก็ทีมงานจะรับใช้ท่านผู้ชมเกี่ยวข้องกับสาธารณรัฐแบบอินโดนีเซียครับซึ่งเป็นหนึ่งในสิบประเทศของกลุ่มประเทศแบบอาเซียน แล้วก็ถือว่าเป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุดนะครับมีประชากรมากที่สุดนอกจากนั้นเนี่ยถ้าพูดถึงระดับโลกแล้วเนี่ยนะครับยังต้องถือว่าสาธารณรัฐอินโดนีเซียนั้นเป็นประเทศที่มีประชากรมุสลิมมากที่สุดในโลกเนี่ยนะครับแล้วก็เป็นประเทศที่มีเกาะแก่งเนี่ยมากกว่าหมื่นเกาะ อินโดนีเซียเนี่ยเป็นประเทศที่มีความน่าสนใจมากจริงๆครับแล้วก็มีความหลากหลายในประเทศของตนเองเนี่ยสูงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยนะครับตามเกาะแก่งต่างๆดังนั้นเนี่ยนะครับผมคิดว่าเราในฐานะเพื่อนบ้าน ที่อยู่ในกลุ่มแบบอาเซียนด้วยกันเนี่ยนะครับแล้วก็ในฐานะที่อินโดนีเซียนั้นเป็นประเทศที่ใหญ่มากประเทศหนึ่งของโลกนั้นเรามีความจำเป็นที่จะต้องสะสมองค์ความรู้เกี่ยวข้องกับประเทศนี้ครับ ท่านผู้ชมครับ ผมอยากจะเรียนว่าเกาะเล็กๆท่ามกลางหมู่เกาะน้อยใหญ่ของสาธารณรัฐอินโดนีเซียแห่งนี้นะครับ มีความงดงามจนอยากจะเรียกว่าเป็นอัญมณีแห่งมหาสมุทรอินเดียนะ มีทั้งความสวยงามในทัศนียภาพครับแล้วก็ผสมผสานกันอย่างดีทีเดียวนะครับ กับวัฒนธรรมอันแปลกตาที่ไม่เหมือนใครนะครับ แล้วก็ทั้งสองอย่างฮะ ทั้งความสวยงามของทัศนียภาพ ทั้งวัฒนธรรมหลากหลายแปลกตานี่นะฮะ ได้ผสมกลมกลืนกันอย่างดีเนี่ยมาเป็นห้วงช่วงเวลานับเป็นพันๆปี ผมอยากจะเรียนเนี่ยนะครับนี่เป็นคำที่บอกถึงเสน่ห์ของเกาะบาหลี ที่เกิดขึ้นในใจผมนะฮะแล้วผมอยากจะสื่อสารมายังท่านผู้ชมครับ สาธารณรัฐอินโดนีเซียเนี่ยนะครับเป็นประเทศที่ประกอบด้วยหมื่นกว่าเกาะครับ แล้วก็มีจังหวัดทั้งหมดเนี่ยสามสิบสามจังหวัดนะ แล้วบาหลีนี่ก็เป็นหนึ่งในสามสิบสามจังหวัดนี่นะ แล้วแต่ว่าทั้งจังหวัดทั้งเกาะนี่นะครับอยากจะเรียนว่าเล็กนะ เพราะว่าบางจังหวัดของไทยเนี่ยยังมีพื้นที่เนี่ยมากกว่า หนึ่งหมื่น ตารางกิโลเมตร แต่ปรากฏว่าของบาหลีทั้งจังหวัดทั้งเกาะนี่นะครับ เพียง ห้าพันหกร้อยสามสิบสอง ตารางกิโลเมตรเท่านั้นเองครับ แต่ว่าประชากรนั้นมากจริงๆ ทั้งหมดเนี่ยนะครับ สามล้านสี่แสนสองหมื่นสองพัน กว่าคนครับ จากบรรดาประชากรสามล้านกว่าของจังหวัดบาหลีเนี่ยนะครับเป็นชาวบาหลีจริงๆเนี่ยประมาณ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ยนะครับเป็นคนชวาคนชวาเนี่ยนะครับประกอบเป็นอยู่บนเกาะบาหลีเนี่ยประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เมืองเอกของจังหวัดบาหลีนั้นก็คือเมืองเดนปาซา เวลาพูดถึงเกาะบาหลีเนี่ยนะครับเวลาพูดถึงจังหวัดบาหลีเนี่ยนะ ผู้คนที่เข้ามาเที่ยวนั้นก็อยากจะมาเที่ยวหาดทรายที่สวยงามครับ อยากจะมาสัมผัสกับความที่เงียบสงบนะครับเราอยากจะเรียนว่าหาดทรายต่างๆที่อยู่บนเกาะบาหลีเนี่ยนะครับเป็นหาดทรายที่มีชื่อเสียงไม่แพ้กับหาดทรายอื่นทีเดียวนะครับ แล้วก็หาดทรายของบาหลีเนี่ยนะครับก็เต็มไปด้วยคนบาหลีเต็มไปด้วยคนต่างชาติเวลาเดินทางไปเนี่ยนะครับจะเห็นว่านอนอาบแดดกันเรียงรายอยู่นะฮะ แล้วก็มองไปเบื้องหน้าเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่าคนลงไปโต้คลื่นกันเนี่ยเยอะมาก แล้วคลื่นที่นี่ก็สูงสูงครับไม่เหมือนกับคลื่นตามหาดทรายต่างๆของประเทศไทย ที่บางทีเนี่ยนะครับมีหาดมีทะเลแต่คลื่นไม่ใหญ่พอที่จะเข้าไปโต้คลื่นได้นะครับแล้วก็การท่องเที่ยวที่เข้ามายังเกาะบาหลีเนี่ยนะครับก็ทำให้วิถีชีวิตของผู้คนชนบาหลีนั้นได้เปลี่ยนไปจากอดีตนะแต่อดีตเนี่ยผู้คนที่นี่ครับเป็นชาวนาบ้างเป็นชาวประมงบ้างแต่ปัจจุบันทุกวันนี้นะครับผู้คนเหล่านี้ชาวนาเหล่านี้ชาวประมงเหล่านี้ ก็หันเปลี่ยนมาเป็นทำธุรกิจด้านการท่องเที่ยวนะครับมาค้าขายบ้างนะ บางคนก็เอาบ้านพักตัวเองเนี่ยนะครับมาซอยเป็นห้องแล้วก็ทำที่พักให้กับชาวท่องเที่ยวครับแบบที่บ้านเราเรียกว่าโฮมสเตย์นะครับ
ผมทราบจาก ข่าวหนังสือพิมพ์นะครับว่ามีขอนขนาดใหญ่ ลอยมาเกยที่หาดหาดหนึ่ง ในภาคตะวันออกแบบของไทยนะครับ ผู้คนขนาดว่าต้องไปขอแรงจากทางทหารเรือ เพื่อที่จะมายกขอนนั้นออกไปจากชายหาด เขาบอกว่ามองดูแล้วเกะกะ แต่ว่าหาดทรายในเกาะบาหลีนี่นะครับ ถึงแม้ว่าไม่มีขอนลอยมาเกยอยู่ชายหาดแบบนี้นะ ทราบว่าเขาต้องไปยกเอามาตั้งไว้อย่างนี้เพื่อจะให้บรรยากาศของหาดนั้นนะ เป็นหาดธรรมชาติจริงๆ